จริงๆแล้วการพูดของเราอ่ะจะชงว่ามันเป็นเรื่องการเมืองอย่างเดียวก็ไม่ได้มันคือชีวิตของเรา เราใช้ชีวิตอยู่กับกฎระเบียบที่เกิดขึ้นมาจากการบริหาร ทุกอย่างลิงก์กับชีวิตเรา เรามีงานน้อยลงเพราะว่าผับโดนปิดระยะเวลาเราเลือกอาชีพร้องเพลง ที่คนก็ไม่ได้ให้ค่าเราเพราะเราร้องเพลงอยู่กับโลกกลางคืนซึ่งเขามองว่าชั้นต่ำ แต่เราก็มีความสุขกับการที่เราจะทำสัมมาอาชีพที่เรารักได้ อาชีพเราค่อยๆถูกลิดรอนไปด้วยช่วงเวลาจากกฎระเบียบนะครับจากร้านที่เคยอยู่ดีต้องมาจ่ายสวยจนกระทั่งอยู่ไม่ได้ ชีวิตเราย่ำแย่มาตลอด เราไม่เคยลืมตาอ้าปากได้เลยจากการทำงานของเราเราโดนโกงเพราะคำมั่นสัญญาง่ายๆที่เอาเปรียบเราตลอดเวลา มีการปั้นแต่งจนทำให้รายได้ที่มันควรจะเป็นของเรากลายไปเป็นของคนอื่น คนที่อยู่ในสังคมเราชอบอุปโลกว่าต้องเป็นโลกที่สวยงามเราต้องมีลาเวนเดอร์อยู่รอบกายใครทำที่ไม่ใช่ดอกลาเวนเดอร์เป็นดอกหน้าวัวขึ้นมาหน่อยว้ายผิดแผก เราว่าเป็นมนุษย์ทุกคนมันน่าจะทำได้พูดได้คิดได้โดยเสรี การที่มาบอกว่าคุณไม่ควรพูดสิ่งนี้อันนั้นน่ะผิดปกติ ถ้ามันดีอยู่แล้วจะไม่มีใครพูดในสิ่งที่มันเป็นการท้วงติง แน่นอนครับ เวลาที่เราประท้วงแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องจ่ายแล้วครับดังนั้นไม่ว่าจะประท้วงเล็กหรือประท้วงใหญ่ค่าเท่ากันคือโดนเหมือนกัน ดังนั้นถ้าจะทำเล็กทำไมครับ ใหญ่แม่งไปเลยเพราะค่ามันได้กลับคืนมาเท่ากัน ความเหลื่อมล้ำของคนในวงการบันเทิง มันมีมาทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้วครับแล้วก็ค่านิยมที่เขาบอกว่า คืออันดับแรกตั้งแต่สมัยโบราณมาเลยก็จะมีค่านิยมบอกว่าไอ้พวกเต้นกินรำกินเนี่ยมันไม่มีค่า นะอย่าไปยุ่งสุงสิงกับมันอย่าเอามาเป็น หลักเป็นฐานในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ก็จะถูกด้อยค่าว่าเป็นพวกเหมือนขอทานไกลๆแล้วก็ ถูกเหยียดหยามในฐานะจะเป็นลิเกหรือจะเป็นดาราหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะถูกเหยียดหยามในเชิงอยู่แล้ว คือไม่ให้ค่าแต่พอต่อมาปุ๊บคนที่เป็นศิลปิน มีรายได้สูงขึ้น จากการที่ผู้บริโภคมาดู ก็จะได้รับคุณค่าขึ้นมาอีกหน่อย คุณค่านั้นมาจากรายได้ เวลาไปไหนมีไหนมีแต่คนห้อมล้อมก็จะมีคนกลุ่มคนบางคนที่ชอบอยู่ใกล้ ก็จะให้ค่าขึ้นมาหน่อย ดังนั้นถามว่าเรื่องของระบบที่มันล้ำอยู่ตรงเนี้ยการให้ค่าแบบจริงๆในฐานะมนุษย์คนหนึ่งที่ มีคุณภาพไม่ว่าจะเป็นเชิงสร้างสรรค์ศิลปะอะไรเงี้ย ก็ยังคงด้อยอยู่ดี เพราะคุณค่ามันไปอยู่ที่เงินตรา ราคาค่าตัว มีครับมีการแบ่งแยกเอาง่ายๆในกองถ่ายก็ ช่างไฟก็จะเป็นอาหารอีกแบบหนึ่ง นักแสดงตัวประกอบก็อาหารอีกแบบหนึ่ง นักแสดงตัวหลักนี่ก็ขึ้นโต๊ะ อาจจะได้นั่งกับผู้กำกับบ้างอะไรบ้าง ก็จะแบ่งแยกกันไปคนละชุด เป็นอย่างนี้มานาน
มันเกิดจากการ ที่มองคนไม่เท่ากันหรือว่า
พี่ก็ไม่รู้มันมาจากไหนนะ มันคงเหมือนประเคนอาหารให้พระมั้งครับ เวลาพระต้องกินอีกแบบหนึ่ง ฆราวาสต้องกินอีกแบบ อาจจะเป็นค่านิยมแบบเดียวกันพี่ก็ไม่แน่ใจว่ามันมาจากไหน แต่ถ้าเอาไปเราไม่ต้องไปค้นหาหรอกว่ามันมาจากไหนเราแค่มานั่งมองว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้ไหม มันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ ข้าวกล่องก็กล่องเหมือนกันหมดก็ได้หรือว่าจะเป็นอาหารชุดก็ชุดเหมือนกันหมดก็ได้
ปัญหาถ้า มันไม่ได้รับการแก้ไขแล้วมันหมักหมมอยู่อย่างเงี้ยมันจะ ทำให้ วงการมันเป็นยังไง
มันก็เป็นอยู่แล้วนะครับในเรื่องของเวลาที่มันมีค่านิยมในการแบ่งเกรดค่าตัวคนนี้เป็นซูเปอร์สตาร์ก็จะได้รับการ treat อีกแบบหนึ่งคนไหนเป็นแค่นักแสดงแก่ๆงำเหงือก มีงานมาให้ก็บุญแล้วอะไรเงี้ยก็จะได้รับ คุณค่าอีกแบบหนึ่งมันก็เป็นอยู่แล้วตั้งนานมาแล้วแล้วก็ถามว่ามันจะไปแก้ตรงไหน คือหรือมันจะเป็นมากขึ้นมันก็คงจะเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆถ้าไม่มีใครไป อารยะขัดขืน มันเป็นการสั่งสมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ จะแก้ไขได้ไหมมันคงต้องแก้กับคนที่เป็นผู้กระทำมันนะ คงไม่มีศิลปิน นักแสดงคนไหนที่เขาจะไปบอกว่าอย่าทำอย่างนี้กับฉัน เพราะเมื่อไหร่ที่พูดปุ๊บคุณอาจจะตกงาน ฉับพลัน เขียนบทให้คุณตายหาในตอนหน้าเลยก็ได้ ง่ายเนาะ แล้วก็ต่อจากนั้นมาเขาก็จะบอกกันว่าอย่าเอาอีนี่ทำงานนะ โอ้ชีวิตเราก็เจอแบบนี้มาแล้ว อย่าเอาอีนี่ทำงานนะเกรดต่ำ แบบนี้ค่ะ คือการบูลลี่การกดให้เรากลายเป็นตัวแปลกแยกหรือว่าด้อยค่าเรา พี่ว่าคงไม่ใช่พี่คนเดียวที่โดนคงจะมีหลายคนที่เจอสภาพแบบเดียวกับพี่แต่ว่าหลายๆคนก็ต้องจำยอมรับสภาพไป เพราะว่า ถ้าหือขึ้นมาเมื่อไหร่ก็จะถูกตัดงานทิ้ง ถูกบอยคอต ซึ่งคนที่ทำงานในวงการบันเทิงเขามีอาชีพเดียว ถ้ายังยี่หละกับความรักที่จะทำงานด้านนี้ก็อาจจะต้องจำยอม ไม่พูดไม่ท้วง อยู่กันแบบสงบเสงี่ยมไปทั้งที่ใจไม่ใช่ แน่นอนครับ เวลาที่เราประท้วงแม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเราก็ต้องจ่ายแล้วครับดังนั้นไม่ว่าจะประท้วงเล็กหรือประท้วงใหญ่ค่าเท่ากันคือโดนเหมือนกัน ดังนั้นถ้าจะทำเล็กทำไมครับ ใหญ่แม่งไปเลยเพราะค่ามันได้กลับคืนมาเท่ากัน คือเราไม่ได้รับการยอมรับจากการที่เราอารยะขัดขืน หรือการแค่เราท้วงติง เขาก็ด้อยค่าเราอยู่ดีเขาก็ไม่เห็นคุณค่าทางสมองเราอยู่ดี พูดนิดหน่อยเขียมๆอึนๆแง้มๆนิดๆอย่าทำเลยถ้างั้นอะ หลบอยู่หลังฉากไปเลยดีกว่า หรือก็ยอมสยบ อยู่กับพื้นอย่างนั้นต่อไป แต่อย่างเรานิสัยเราเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ยุค 90 แล้วเราถึงกลายเป็นคนที่วงการแบบ เขาเขี่ยเราออกไปอีกมุมหนึ่งเลยนะเรากลายเป็นพวกพังเป็นพวกชั้นล่างเป็นมีรอยสัก แบบเล่นเพลงร็อกพูดจาไม่สุภาพ คือเราก็อยู่ในหมวดของพวกพังที่ดูว่าเป็นพวกกระเลวกระลาดของสังคมเป็นตัวอย่างที่แย่ของสังคมนี้อัลบั้มเรา มีสูบบุหรี่บนปกเทป2ปก ในขณะที่บ้านเมืองนี้ยังเป็นแบบ ยุคจารีตนิยมสุดๆคือเราเป็นขบฏตั้งแต่ตอนนั้นแล้วครับ ดังนั้นเนี่ยเราถามว่าทำไมเราต้องทำ ทำไมเราต้องทำ แล้วทำไมเราจะไม่ทำถ้าเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งเราไม่ใช่ตุ๊กตาปั้นเรามีความรู้สึกครับ เรามีสิ่งที่เราอยากทำเราอยากพูด แต่เราต้องมานั่งอยู่โดยการที่ไม่นะ คุณพูดไม่ได้คุณทำไม่ได้ทั้งๆที่เราอยากทำแล้วทำไมเราจะต้องเป็นมนุษย์ที่เราต้องไม่ทำในสิ่งที่เราอยากทำด้วยล่ะ ทั้งๆที่สิ่งที่เราทำคนทั่วบ้านทั่วเมืองเขาก็ทำกันนะ มันก็ไม่ได้แปลกจากไหนเลยเราก็ไม่ใช่คนหลุดโลกเนาะ เรายังอยู่ในโลกที่มันมีเสรีได้ ไม่ถึงขนาดว่าจะไปขี่คอใครเหยียบหัวใคร เรายังอยู่ในกฎกติกาของคำว่ามารยาท เรายังอยู่ในกฎกติกาของการเคารพกฎหมาย เราไม่เคยติดยา เราเป็นคนติดเหล้า แต่เราไม่เคยติดยาไม่เคยเสพยาไม่เคยขายยา ไม่เคยมีในครอบครอง แล้วทำไมเราจะต้อง ไม่แสดงสิ่งที่เราคิดอ่ะ เขากรอบเราได้เราทำอยู่ในกฎหมายขนาดนี้เราไม่ได้ไป สุดโต่ง เราว่าเป็นมนุษย์ทุกคนมันน่าจะทำได้พูดได้คิดได้โดยเสรี การที่มาบอกว่าคุณไม่ควรพูดสิ่งนี้อันนั้นน่ะผิดปกติ ถ้ามันดีอยู่แล้วจะไม่มีใครพูดในสิ่งที่มันเป็นการท้วงติง ถ้ามันดีอยู่แล้ว ถ้าคนไม่ได้มองว่าผู้หญิงสูบบุหรี่เป็นเรื่องเลวร้าย มันคงไม่มีผู้หญิงหลายคนที่พยายามจะบอกว่ากูเป็นอย่างนี้ เพราะมันก็จะเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายก็ไม่จำเป็นต้องชูประเด็น แต่ทำไมต้องชูประเด็นเพราะว่าอยากจะบอกให้รู้ว่าเฮ้ยนี่แม่งเป็นธรรมชาติของมนุษย์มันมีเหรียญมีสองด้านมีทั้งบวกและลบมนุษย์ทุกคนมีทั้งเลวและดีอ่ะ แต่ คนที่อยู่ในสังคมเราชอบ ชอบอุปโลกว่าต้องเป็นโลกที่สวยงามเราต้องมีลาเวนเดอร์อยู่รอบกายใครทำที่ไม่ใช่ดอกลาเวนเดอร์เป็นดอกหน้าวัวขึ้นมาหน่อยว้ายผิดแผก หรือว่ามันเป็นการเปรียบเทียบขึ้นมาเองซึ่งมันไม่ใช่ความจริงไง ดังนั้นไอ้คนที่เราที่นิยมความจริงนิยมเสรี เลยกลายเป็นสิ่งที่มันดูแย่สำหรับพวกเขาทั้งๆที่มันเป็นความปกติ
ราคาอะไรบ้างครับที่พี่เกล
ราคาเหรอครับที่ต้องจ่ายไปเหรอครับ จากความสามารถที่เรามีงานน้อยกว่าชาวบ้านเขาเยอะมากนะครับแล้วก็จากความสามารถที่เรามีเราโดนเขี่ยออกไปเยอะมากครับ สกัดกั้นไม่ให้เรามีงานชีวิตเราย่ำแย่มาตลอด เราไม่เคยลืมตาอ้าปากได้เลยจากการทำงานของเราเราโดนโกงเพราะคำมั่นสัญญาง่ายๆที่เอาเปรียบเราตลอดเวลา มีการปั้นแต่งจนทำให้รายได้ที่มันควรจะเป็นของเรากลายไปเป็นของคนอื่น เพียงเพราะเราไม่ได้เลียแข้งเลียขาใคร เรากลายเป็นคนที่ทุกคนปั้นหน้าใส่เราโอเคน้องรักน้องนะ แต่ความข้างหลังแทงหลังเรา นั่นคือราคาที่เราเสียจากความเป็นตัวของเราแบบนี้ มาตลอด ถามว่าเรารู้สึกแย่กับมันไหมเราผ่านขั้นตอนนั้นไปแล้ว เราไปติดเหล้าก็เพราะแบบนี้แหละครับตอนนั้นนะ แต่เราก็มองว่าเรารักชีวิตเรามากขึ้น เราไม่ควรปล่อยให้ตัวเรา ไหลไปกับความไม่ปกติ ของสังคม ดังนั้นเราก็ดึงตัวเรากลับ เราก็มาอยู่ในโลกที่ตัวเราเป็นอิสระที่เราพอจะมีได้ ส่วนใครจะมองยังไงนั้นเราไม่เรียกร้องให้คนต้องเข้าใจเราด้วยนะ ถ้าคุณปกติ ไม่เมาอะไรสักอย่างคุณต้องเห็นว่าอะไรที่มันเป็นปกติและอะไรที่มันไม่ปกติ จริงๆแล้วการพูดของเราอ่ะจะชงว่ามันเป็นเรื่องการเมืองอย่างเดียวก็ไม่ได้มันคือชีวิตของเรา เราใช้ชีวิตอยู่กับกฎระเบียบที่เกิดขึ้นมาจากการบริหาร ทุกอย่างลิงก์กับชีวิตเรา เรามีงานน้อยลงเพราะว่าผับโดนปิดระยะเวลาเราเลือกอาชีพร้องเพลง ที่คนก็ไม่ได้ให้ค่าเราเพราะเราร้องเพลงอยู่กับโลกกลางคืนซึ่งเขามองว่าชั้นต่ำแต่เราก็มีความสุขกับการที่เราจะทำสัมมาอาชีพที่เรารักได้ อาชีพเราค่อยๆถูกลิดรอนไปด้วยช่วงเวลาจากกฎระเบียบนะครับจากร้านที่เคยอยู่ดีต้องมาจ่ายสวยจนกระทั่งอยู่ไม่ได้ แหล่งทำมาอาชีพเราลดลงถามว่าทั้งหมดที่เราพูดถึงอยู่เนี่ย มันเกี่ยวข้องกับชีวิตเราไหมมันไม่ใช่แค่เรื่องการเมืองครับมันเป็นเรื่องของชีวิตเรา มันลิงก์หมดเลยไม่ว่าเขาจะออกกฎใดๆมา มันลิงก์กับชีวิตเราหมดเลยลูกเราไม่สามารถไปโรงเรียนได้เพราะกฎระเบียบว่าห้ามไปทั้งๆที่จริงๆก็มีบางโรงเรียนไปได้ ความเหลื่อมล้ำที่มีมันเห็นอยู่แล้วมันไม่ใช่เรื่องการเมืองครับมันเป็นเรื่องชีวิต ที่เราพูดทั้งหมดเนี่ย ก็ไม่ได้ทำเพื่อพรรคการเมืองใด ดังนั้นบอกว่าเราพูดเรื่องการเมืองโดยตรงก็ไม่ใช่เพราะเราพูดถึงเรื่องชีวิตที่เราต้องอยู่ในสังคมแล้วสังคมมีการออกกฎออกอะไรแล้วมันลิงก์กันทั้งหมด เราไม่ได้ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่งเราไม่ได้พูดเพื่อใครคนใดคนหนึ่งเราพูดเพื่อชีวิตเราและลูก
การพูดของพี่เกลในเรื่องที่ผ่านมาโดยเฉพาะหลังๆเนี่ยโอเคได้รับความสนใจมากขึ้นตัวเนี้ย
พี่ก็ยังงงอยู่ครับ
อ่า
พี่ก็งงเหมือนกันครับว่าทำไมคนสนใจมากขึ้นทั้งๆที่พี่ก็พูดจาแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะ
ครับ
หรือมันไม่เคยมีใครใส่ใจสิ่งที่พี่เคยพูดมาก่อนแล้วพอตอนนี้มันกลายว่าโลกมันเปลี่ยนไปมีการเปิดกว้างมากขึ้นยอมรับกันมากขึ้นในทางประชาธิปไตยโดยเฉพาะกับคนรุ่นใหม่ ก็เลยเห็นสิ่งที่พี่คิดมากขึ้นหรือเปล่า แต่โดยความเป็นจริงเมื่อก่อนเนี่ยพี่ก็เป็นอย่างนี้แต่พี่ถูกเหยียบลงไปติดพื้นเลยเวลาที่พี่พูดแบบนี้อันนึกออกยัง แล้วพี่ก็เลยเกิดความสงสัยอยู่ว่า ทำไมมันคนต้องสนใจกับสิ่งที่พี่คิดทั้งๆที่พี่ไม่ได้คิดเปลี่ยนไปเลยนะครับ ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมเขาสนใจกันครับ หรือมันเป็นสิ่งที่พวกเขาอยากพูดแล้วเขาไม่รู้จะพูดยังไงหรือเปล่า มีอะไรคนอยากจะพูดอย่างนี้แล้วพูดไม่ได้หรือเปล่า มีข้าราชการบางคนมาบอกพี่ว่าขอบคุณมากนะที่พูดแทนเราอย่างเงี้ย มันก็อาจจะมาจากสิ่งนี้ก็ได้ก็คือมีคนหลายคนอยากพูดแบบนี้อยากแสดงความคิดเห็นแบบนี้ แต่เขาอยู่ในจุดที่ทำไม่ได้เพราะว่าถ้าทำไป ถูกไล่ออกถูกบีทออกจากงานถูกด่าถูกเหยียดหยามถูกด้อยค่า อันนี้ก็เป็นสิ่งที่มันชัดมากว่า สังคมนี้เกิดอะไรขึ้นที่คนอยากพูด แบบพี่ซึ่งมันไม่ได้แตกต่างจากความเป็นมนุษย์ทั่วไปเลยนะ ทำไม่ได้ แล้วพอมีคนที่แม่งบ้าบิ่นแบบพี่ ออกมาพูดกลายเป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจทั้งๆที่มันเป็นซิมเพิลมากของมนุษย์ที่ทุกคนควรจะพูดได้นะครับ